สวัสดีครับ ไกด์ซุปเปอร์ไบค์นะครับ วันนี้มารีวิว Cbr ห้าร้อย อาร์ สองพันสิบแปด นะครับ สภาพแต่งโคตรเต็ม อย่ามาดูของแต่งกันดีกว่า กระจกคาร์บอนนะครับ ชิวหน้าแต่ง บังโคลนหน้าคาร์บอนนะครับ ดอกยางเต็มเต็ม กาดหม้อน้ำนะครับ มือคลัตช์มือเบรกแต่ง กาดแฮนด์ปลอกแฮนด์แต่ง กันสะบัด ครอบไมล์คาร์บอน แผงคอคาร์บอน ฝาถังน้ำมันคาร์บอน ครอบถังคาร์บอน แกนโช้คแต่งนะครับ สวยๆ กันแคร้งเครื่องแต่ง เกียร์โยง คาร์บอนทั้งคันนะครับ คันนี้บอกเลย ท่อ Sc Project ท้าย ท้ายคาร์บอน บังโคลนหลังคาร์บอน เต็มนะครับ คันนี้บอกเลย ดูล้อนะครับ ยังทำสีคาร์บอนเลยนะครับ ล้อคาร์บอนนะครับ แข้งเครื่องอีกฝั่งหนึ่ง แต่งนะครับ สวยๆ คันนี้แต่งแน่นๆ มาดู ระบบไฟ ปกติรถวิ่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน โลเท่านั้น ฟังเสียงเครื่องยนต์ ลั่นๆนะครับ หล่อๆ คันนี้ คาร์บอนทั้งคันนะครับ คันนี้บอกเลย แต่งแน่นๆ โคตรสวย รับสติกเกอร์มาสวยงามมากนะครับ ใครตามหาอยู่รีบเลยนะครับ Cbr ห้าร้อย อาร์ สองพันสิบแปด แต่งเต็ม โอเค สวัสดีครับ